หีบนะครับ แล้ววันนี้มาก็ได้บรรยากาศด้วยไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกด้วยวันนี้นะครับ หีบนะครับ แล้ววันนี้มาก็ได้บรรยากาศด้วยไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกด้วยวันนี้นะครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านพันไม้ที่เราจะถ่ายให้ชมนะครับเป็นตรงนี้ก็เป็นริมน้ำนะครับ นี่นะครับ นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผม จะให้ดูบรรยากาศบ้านนี่นะครับบ้านพันไม้บรรยากาศภายในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมถ่าย มาเที่ยวบ้านพันไม้ที่ตำบลสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับบรรยากาศเย็น สบายนะครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผม จะให้ดูบรรยากาศบ้านนี่นะครับบ้านพันไม้บรรยากาศภายในนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมถ่ายนะครับเป็นตรงนี้ก็เป็นริมน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านพันไม้ที่เราจะถ่ายให้ชม มาเที่ยวบ้านพันไม้ที่ตำบลสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับบรรยากาศ เย็น สบายนะครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านพันไม้ในวันอาทิตย์นะครับเรามาเที่ยวครับ
มันไม่มีมันไม่